สวัสดีครับ พบกับ ช่อง Bang Cafe นะครับ ผมบางนานนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำแดงชงกันนะครับ ก็เริ่มที่ส่วนผสมนะครับ ก็จะใช้น้ำเปล่านะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นน้ำเย็นนะครับ ขนาด สองร้อย มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ส่วนผสมสำคัญนะครับ ก็เป็นน้ำแดงนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นเฮลซ์บลูบอยนะครับ หรือถ้าใครชอบสีเขียวก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้นะครับ ก็เริ่มชงกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะเอาอ่าน้ำเปล่านะครับ ใส่ลงไปใน แก้วชงนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนะครับ คนจนน้ำหวานกับน้ำเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็เตรียมน้ำแข็งนะครับ ก็จะใช้เป็นน้ำแข็ง ใส่ในแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จนเต็มนะครับ น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยลงไปนะครับ ค่อยๆเทนะครับ แล้วสังเกตได้นะครับ จะพอดีแก้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนผสม ตามสูตรนี้จะพอดีแก้วไม่ล้นแก้วนะครับ แล้วปิดฝานะครับ ผมจะใช้เป็นฝาโดมนะครับ เนื่องจากว่าน้ำแข็งเนี่ย จะมีพื้นที่สเปซให้น้ำแข็งอยู่นะครับ ถ้าใช้ฝาเรียบเนี่ยจะเป็นตัวกดน้ำแข็งทำให้น้ำ เฮลซ์บลูบอยของเราเนี่ย น้ำน้ำแดงของเราเนี่ย หกได้นะครับ ตัวนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะครับ ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยของเรานะครับ ก็เมนูง่ายๆนะครับ ก็ลองเพื่อนๆลองทำตามดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเมนูหน้าจะเป็นอะไรต่อไปเชิญติดตามชมได้นะครับ